เพื่อนๆฐานิตนะคะ เพื่อนบ้านมาขอเก็บผักบุ้งในลำธารเลยพาลงมานะคะ ยอดงามมากเลยแต่ว่าตอนนี้น้ำขุ่นมากเลยนะคะเพื่อนๆดูดิ เพราะว่าด้านบนเขา ขุดเออลอกคลอง ลอกลำธารเนาะเพื่อที่ให้น้ำไหลผ่านได้ง่ายๆเพราะของเราอยู่ปลายสายก็เลยจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ น้ำก็เลยจะขุ่นๆนิดนึง ดูยอดผักบุ้งงามมากเลยชูหน่อย เพลินเลยเห็นไหมคะ ยอดสวยๆ
ดูดิยอดนี้
อวบมากเท่านิ้วก้อยเลยอะ เก็บไปเยอะๆ ตรงนี้เหมือนรอยมีคนมาเลยอะเหมือนรอยคนเดิน ดูยอดผักบุ้งค่ะ เต็มเลย อันนี้เดินเลาะมานะคะ เก็บไม่หวาดไม่ไหว น้ำขุ่นไม่กล้าลงอ่ะ ไอ้ตรงนั้นลึกรถถังลงไปแล้ว
ลึกเหรอ
ตรงแอ่งตรงที่รถถังลงแค่นั้นแหละ ใช่ รถถังเก่งจังเลย ดูยอดผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ ดู ยอดใหญ่มากแล้วก็อวบด้วย อันนี้ปลอดสารนะคะนี่ เยอะเลย แต่ถ้าน้ำป่าใหญ่ๆมาสักครั้งนะก็หายไปหมด เดี๋ยวก็จะกลับมาอีก ก็จะกลับมาอีก เก็บไปเยอะๆเลย อันนี้ช่วงนี้จะเป็นป่านิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนใหญ่ยังไม่มา แล้วก็น้ำป่าบนภูเขายังไม่มา ถ้ามาเนี่ยเขาจะพัดพวกพวกเศษเขียวๆ พวกต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยไปหมดเลย แล้วลำธารตรงนี้จะกว้างแล้วก็โล่งมาก สามารถที่จะ มาเอาห่วงยางห่วงยาง ไม่ใช่ห่วงยาง ห่วงยางมาเล่นได้เลยนะคะ สนุก บ้านสวนนะคะ ก็จะมีเสียงน้ำไหล น้ำยังไม่เยอะนะคะ เก็บไม่ถูก <laughs> เก็บไม่ถูกเลย โอ้โหดูยอด ดูไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ตรงนู้นก็เยอะ หญ้าเริ่มขึ้นรกแล้วนะคะ ในบ้านเราอยู่ด้านบน อยู่ด้านบนนู่นข้างบนนู่นนะคะ ตลิ่งค่อนข้างจะสูงสักนิดนึงนะที่เนี่ย เมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็น เป็น เป็นพื้นดินนะคะ แล้วโดนน้ำป่าซัดมาแล้วตอนพายุปลาบึกอ่ะบ้านเราโดนกระทบเต็มๆเลย จริงๆแล้วที่ที่ดินของเราอยู่ตรงนู้น ตรงนี้นะคะ อยู่เนี่ยตัดมานี่เลย แต่โดนน้ำเซาะเข้าไปลึกเข้าไปประมาณ ห้าหก เมตรแล้ว ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือ <laughs> ก็ไม่เป็นไร
อุ้ย
อะไร
โดนยอดหักเลย
เก็บเพลินเลยดูสิ กล้าลงน้ำไหมอะ จริงๆแล้วน้ำไม่ลึกนะพี่
ฮะ
น้ำไม่ลึกนะ แต่เก็บตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวมีอะไรอยู่ในนี้
ยังกลัวน้ำอยู่นะ
เออ มันน้ำมันไม่ใสไง อุ๊ยอุ๊ยสะดุด เก็บต่อไม่รอแล้วนะ
โอ้ยบ้าเลยทีนี้ไม่ต้องขายของเลย
บอกให้มาเก็บตั้งนานก็ไม่มา
โอ้ยกว่าจะได้มีเวลาเข้ามา
ธุรกิจรัดตัว น้องหมายูโรก็มานะคะ น้องหมายูโรมาด้วย น้องหมายูโรมาด้วย ดูยอดดิอวบมากเลย
เก็บแล้วไม่อยากจะไปไหนเลย
เก็บเพลิน เก็บเพลินเลยนะคะ เพื่อนบ้านบอกว่าเพลินเลย ไม่อยากกลับขึ้นไปข้างบนเลย จริงๆแล้วนางเป็นแม่ค้าขายส้มตำเนาะ มาเก็บ เอ่อ อะไรนะ ผักบุ้งไปให้ลูกค้ากิน เนี่ยสงสัยก็จะเก็บไปแจกอีกแล้วมั้งงั้นน่ะ
รู้รู้อีก
<laughs>
รู้อีกว่าแกไปแจก
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใครๆก็เพลินนะ เพราะลงชอบลงมานั่งตรงเนี้ย เสียงน้ำไหลแบบฟินๆ แล้วก็อากาศดีไม่ค่อยมีบ้านผู้คนนะคะ มีเฉพาะบ้านเราเพราะว่าสวนของเราเป็น เป็น เขาเรียกอะไรอะ ถนนปิด เป็นซอยตันนะคะ ของเราอะเป็นซอยตัน ตันที่บ้านเราอะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคนเข้ามายุ่มย่ามกับเรามาก ก็ชอบ ชอบอยู่แบบนี้นะคะ เพลินเลย เก็บไปเลย หมดลงมาช่วยเก็บเพิ่ม
แต่ย่างมันยังเลย
น้ำไม่ลึกนะคะ แต่ว่าน้ำไม่ใสวันเนี้ย
น่าเล่นเนาะ
น้ำขุ่น บ้านเราก็ใช้น้ำตรงนี้ไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ดูเพลินๆไปนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้สบายๆนะคะ ไม่ได้ทำอาหารเนาะ แต่ว่าลงมาเก็บผักบุ้งให้ดู ผักบุ้งในเนี่ยผักบุ้งทั้งนั้นเลย ก็เก็บได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกใบแก่ๆเขาออกเนาะ เนี่ยดูเสียงน้ำไหลค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้คนเด็ดผักบุ้ง <laughs> นู่นคนนู้นยังไม่พอ นู่นดูคนนู้น <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยบรรยากาศเสียงน้ำไหลนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ